National Geographic Thailand รางวัลประกวดภาพถ่ายสารคดี 10 ภาพเล่าเรื่อง ภายใต้หัวข้อ Follow the River
เราทุกคนก็ทราบดีว่าน้ำเนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่ มีผลต่อสิ่งมีชีวิตทั้งปวงนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าขาดไปซึ่งแหล่งน้ำแล้วเนี่ยสิ่งมีชีวิตก็ไม่สามารถดำรงอยู่ได้ เพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยเป็นบ่อกเกิดของทุกๆสิ่ง แล้วก็เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องช่วยกันดูแลรักษาให้เป็นอย่างดี
มุมมองใหม่ๆ สะท้อนภาพของแม่น้ำแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่เปรียบดั่งเส้นเลือดของแผ่นดินที่เชื่อมสายน้ำย่อยสู่ทะเล ผ่านมุมมองของช่างภาพที่มีคุณสมบัติความเป็นสารคดี
ปีนี้เนี่ยก็มีผู้เข้าประกวดจำนวนมากนะครับที่ส่งภาพเข้ามาซึ่งเป็นผลงานที่มีความโดดเด่นนะครับแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวที่อยู่เบื้องหลังการถ่ายภาพเหล่านั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจสามารถที่จะนำไปต่อยอดเป็นสารคดีดีๆได้
ชื่อนักดำน้ำแห่งคุ้งบางกระเจ้านะคะ แรงบันดาลใจเกิดจากพบเห็นว่าอาชีพของนักดำน้ำจะเป็นอาชีพที่ว่าเป็นอาชีพโบราณเก่าแก่ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มจะหายไปแล้ว ก็เลยอยากจะบันทึกเรื่องราวชีวิตการทำงาน แล้วก็วิธีการต่างๆเนี่ยเอาไว้ในรูปแบบของภาพถ่ายสารคดีค่ะ รู้สึกดีใจมากๆ เพราะว่าการถ่ายภาพแบบสารคดีเนี่ยนอกจากที่เราจะสร้างภาพถ่ายออกมาแล้วอะค่ะ เราก็ยังสามารถที่จะบันทึกเรื่องราวชีวิตคนที่ผูกพันกับสายน้ำได้ แล้วก็สามารถที่จะเก็บไว้เป็นหลักฐานให้คนรุ่นหลังมาดูได้ต่อไปค่ะ
ไทยเบฟขอเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาแพลตฟอร์มความยั่งยืน เพื่อสร้างสมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่า บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน